แหกกอม
มองลงไปมองบีบูลจีไม่ทำอ่อนกลับ
ค่ะสวัสดีนะ คะวันนี้นะคะก็ต้นสับปะรดนะของแม่แตงโมนะคะ ก็ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แหลมทองเอ้ย
นะวันนี้แม่โมของเราก็อาจจะมีต้นสับปะรดกินแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าเพราะว่าแม่แตงโมก็ไม่ได้กินต้นสับปะรดมาก็โอ้นานเลยเนาะพ่อ
เกือบ อาทิตย์หนึ่งครับ
<laughs> ก็นานเลยนะคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง จำ
วันนี้นะคะก็ ตึงคิวของแม่แตงโมแล้วนะคะ
นัดสัปดาห์จะว่าลูก
นี่นะคะก็ต้นสับปะรดนะคะมาจากพัทยานะคะ พ่อควานแม่ควานก็ลงให้แม่แตงโมนะคะก็ หนึ่งตรงนะคะหนึ่งตรงคอจะอยู่ที่3,000 คะแนนนะคะคุณแม่จ๋า หนึ่งตรงก็จะอยู่ที่3,000 คะแนนนะคะ เนี่ยก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับต้นสับปะรดนะคะของแม่แตงโมนะคะ
ไปหกล้อห้าเราจ้าหุ่นเนี่ยคนนั้นก็น่าหุ่นมุดพ่อได้แต่ไอ้ปลีตอนเดินอยู่หุ่น
นี่นะแม่แตงโมของเรานะคะหมูอ้วนครับ
มีนอเลยมีนอเลย
นะคะวันนี้นะคะอาการท้องอืดนะคะของหมูอ้วนแหลมทองนะคะ
ดีนอความ
ก็
น้องมาเราอยู่ห้อเรา
ดีขึ้นแล้วนะคะ คุณแม่แม่จ๋าดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะ
การมวยแล้วก็แข่งมวย
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณตานะคุณตาจากช่องพลายพร้อมทรัพย์นะคะก็จะมาเป่าให้น้องอีกนะคะ
ครับ ไอ้กำที่ไอ้ปลีเราหุ่น
ในช่วงเช้านะคะแล้วก็ในช่วงเย็นนะคะ
ตอนเดินอยู่นอกหุ่น ลาแม็กมึงลงมา
นี่นะความโซนนะคะความโซนของหมูอ้วนแหลมทองนะคะก็เริ่มที่จะโซนกลับมาแล้วนะคะ
แต่โมย
น้องแก้วเราอยู่นี่รับจ้างให้
รักษาเก่งให้
เออ
<laughs>
มีตั้ง
ให้มาเม่นหมู
แม่แตงโมนะแม่แตงโมก็
มีตั้ง แต่ตาจริงบางที ก็บอกโม่เอ้ย
มีต้นสับปะรดกินแล้วนะคะ
รับจ้างให้
ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ
เออ
สำหรับนะคะทุกๆคะแนนนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่แวะเข้ามานะป้อนผลไม้หวานๆให้แม่แตงโมในทุกๆวันนะคะ นี่พ่อควานแม่ควานก็เลยเก็บสะสมคะแนนนะคะ เอาไว้ซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้แม่แตงโมนะคะ แล้วก็ซื้อหญ้านะคะ ซื้อหญ้าให้แม่แตงโมด้วยนะคะ วันนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ ต้นสับปะรดนะคะ ของแม่แตงโมนะคะ ก็หนึ่งตรงด้วยกันนะคะหนึ่งตรงด้วยกันก็อยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า3,000 คะแนนนะคะ
เล่มทองการแพทย์ นาไปตัวไปเล็กตัวรถเลย
เนยนะโจดโดดิ
เอ๊ะตั้งกันพุทธ
นี่นะคะก็หนึ่ง <laughs> หนึ่งตรงก็ได้เยอะอยู่นะคะคุณแม่จ๋าหนึ่งตรงก็ได้เยอะอยู่นะคะ
ไก่นำเที่ยว
เราจะพินเดี๋ยวพอนำทางครับ
<laughs>
บาบอนบาบอน เขา
ไก่เด้อ
โตโบ
ไก่แล้วครับ
ดูเลย
นี่นะก็ ต้นสับปะรดนะคะก็
โอ้นี่
สังกรงนะคะมาจากพัทยานะคะ
มา
โอนตัง
โอนด้วยกันเหรอ
โอนบอก
แล้วก็บัญชี
โอนก็โอนนะโนฮะ
โอนทางโทรศัพท์ได้
แซงยุ่งกับมึง
โอนโทรศัพท์เลยมาที่บ้าน
พันโอนให้มันกดละ
โอนก็โอนนะเนา
โอนเนาะโอน
เนาะ
เราไปยุ่งแล้ววะแต่ว่านำอยู่เลย
เรื่องเดียว เปล่า
<laughs>
พูดตรงนี้
นี่นะก็ได้เยอะอยู่นะคะคุณแม่แม่จ๋าได้เยอะอยู่นะหนึ่งตรงนะคะ
อยู่นะ
หมูอ้วนวันนี้หมูอ้วนเป็นยังไงบ้างครับหมูอ้วน ฮะ
เดินไป
หมูอ้วนขอบพระคุณแม่แม่ครั
ใช่
บขอบคุณครับผม
นอนสมองยุ่งเรื่องของ
แน่มันเอายี่ตานะบดิงบ่ไปเซ็งอันไหนอุนา
แต่ดูมีตาแต่ดูมีการพุทธกรรม
เอ๊ะอันนี้ละนัด มันจะกลั่นเตะกันหนึ่งเด้อค่ะไม่ดิ่ง
คุณเอาไปมาแซง ทวิตเตอร์มาแซงไปหา
ดูก็นอประกาศอันไหนคันไม่
โอ้ยพุทธเจ้าคนเยอะ
ทำไมเกิดมาแซงอันกือหนึ่งเด้อคันอีลักทำไมเกิดทวิตเตอร์
ลองโดน
มาที่ว่าของที่ไป
โมนาจอยมาหนึ่งอันไหนเอง
ว่าลงพวกเลย
อีนั่นแน่มาแซงอันกือหนึ่งเด้อคันอีลักก็ทวิตเตอร์ ไม่แซงกือบากลำเลยเด้อ
เรื่องใหม่
ที่เฮอคันไม่ดิ่งไม่แซงจะกละแซงอันกือหนึ่งเด้อ
คือคนให้ภูมิใจกัน
นี่นะโอ้
รับจ้าเลย
แม่แตงโมนะกินไม่มีเหลือเลยนะคะกินไม่มีเหลือเลยนะคะแม่แตงโมนะคะ
มันคือพวกไอ้กูด่า ที่ตั้งนี่แหละ
บอกว่าต้องวิ่งไปแล้ว
แล้วมันจำอ่ะ
กูจะให้ เรียนรู้สังคม
ค่ะก็ หนึ่งตรงนะคะคุณแม่แม่จ๋าหนึ่งตรงก็อยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะวันนี้ หนูใหญ่คือนับลง
เอาแล้ว
มาเนี่ยเนาะแตงโม
แล้วเราไปเล่นท้องไปแล้วเราไปเล่นท้องเราไป
เดี๋ยวจะเล่นทอง
เนาะโอ้
แดงมาดีมันเน่า
อาเจียนเราให้จดมองไปเจียนเราให้จดละมอน
นี่หมูอ้วนของเราก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณแม่แม่จ๋าอาการ
จดแม่เปียกก้อนก้อน ปอตั้มตั้มปัง
เนี่ยลงไปไงขึ้นไป
ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
อะไรกันน่ะก็มาเจโนอะไร
ก็ได้
ลงไงนะ
น่าได้นะไม่เน่า
น้ำไม่ไอ้เนาะ
<laughs>
ไปเจอแล้ว
ไงเบ้ยให้ด้วยไงไปแล้วก็เนี่ยจริงโล แล้วมันต้องคนนี้ให้ไปจริง
ดูมันลองอันแซงคลิป
ไปโลลงไป
ขึ้นไลฟ์สดบวิก็ไหลในแซงกัดคลิป
ผมแน่ต้องช่วยเลย
หมูอ้วนครับ
จริงไงโลได้ไงไป
เดี๋ยวนะจะมาจาบะ
จริงโลโอ้ไปเลย
แสงบ่วะ
ฮะ
จิลแสงนะคะจิลวลอนอะไร
แซงมัว
นี่ เดี๋ยวลองดู
เบื่อเลย
เบอร์มา
เบื่อมึง
บักเลย <laughs> ไม่นะบอกเดี๋ยวเราไปเบอร์มัน
รู้สึกไหม
<laughs> เน่เน่ไปไปก็
เป็นบิ๊กแผลนะเราเคย
เน่ดึงเบาเลย เน่เน่คือเราก็ไป
โอ้คันมาให้เอ มันนาง มันจากกันฮะในคันเอ็ม
โว้ บ่พอ
มันมาให้อาบกันดาวดอกไอ้
เนาะ กันเดาน่ะเนาะนี่ก็เอ็นจุโดบเน่นี่รถมุดบ่เบิ่งก็เลินจุโดเน่
มาซุ่มกันเดี๋ยวบุญดุนมาไอ้กี้
มองอย่าไปละกี่เรื่องอยู่เวลาคัดคัดคัดเลย
หีขาดเนี่ยมันให้ขาดตมดินดินเนาะ
รอบนี้กะไปเรือก็โทรจีเลยคิวยาวเจียมบื้นเนาะบ่เกิดมาจ้า
เบิ่งให้ไป คัดตั้งเลย ผมไปอย่าไปผมไปไอ้โจ้ไอ้โจ้เราโจ้หรือ
ยง น้องนำทางยิ่งหมดเบียร์ให้ยก
เจ้า
ไม่เฮ้ยอันยงจี
แล้วนะ เอ๋ดูหมูอ้วน หมูอ้วนเอาอะไรใส่ปากอีกแล้วครับหมูอ้วนเนี่ยฮะ
แต่มองไปบุญจีนามองไปต้มมองบุญนอนในเรา
ฮะ
เออ
ฮะประกอบส้มบุญเหาะเน่เนาะ
แล้วยาอาจารย์เนอะ
อาจารย์อ้อเนาะอาจารย์อ้อ
เหาะเจียจ้า
จะอ่อนนั่นน่ะ
ดูแม่ว่าไอโมคือเนาเน่จ่าเตะปล่อยไอเคลียเน่
มาดิ มา 800,000
จ่าเตะปล่อยไอเคลีย
rồi ya đưa một bữa mà khăn kết ấy đưa mà đi vô thì lấy
ถ้านำให้คุณพันยาบ้าละ
จะเตะเองงั้น
ไอ้สนิทตรง
rồi bữa mà khăn nó ấy khăn kết đâu khăn kết đi
นะ
ผมรอ
เออ
กดตรง
พอแล้วไม่
บดิ่ง
ก็ให้เราเรื่อยๆเนาะ
ได้รู้ยังไงมันอยู่
เจ๊ครับ
ปลายจริงๆเลย
แบบได้เนาะ
เปิดนามาตรฐาน
อยู่เดิมรถคันกินเราเป็นประมาณ
อ้าวหมูอ้วนหมูอ้วนง่วงนอนแล้วแต่หมูอ้วน
อาทิตย์ก็สองครั้ง
เริ่มบาลาห้าซูเปอร์เนาะชูนาเก้งเลยไงว่างานนี้ไงใจเดียว
นี่หมูอ้วนดูนะคะ หมูอ้วน นะคะอาการท้องอืดของน้องก็ดีแล้วนะคะ
อำให้แซงจี
มวยคัดเนี่ยมันนี่ตุ่
บุญซ่า
ต่อตุ่ เนี่ยต้องมือตุ่
ไม่ต้องบุญซ่า
คันไอ้มือลดเลยก็ไอ้15,000เด้แม่นบ่ยีคันไอ้มือลดเลย15,000บ่น่ะก็จะเลียแอนไอ้อันนี้เนาะ
ระหว่างที่มาให้เอ็นมือตรงมือรถต้องมาที
ดูหมูอ้วนทำอะไรครับ
เฮ้ยที่มาให้เอ็นมาเกี่ยวอยู่
ดูแม่โม
ที่แม่มอนน่ะ
ดูแม่แตงโมของเรา
แต่แม่มอนที่มอนส้มเส้นนั่นเอง
มาแล้วนะ
เออมอนส้มเส้น
ก็มา
โอ้ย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 หมูอ้วนตกใจ
ไม่รู้ ประกันเดือนต่อเดือน
หมูอ้วนตกใจพ่อควานแล
เดือนจะให้ยาเดือนจะให้สับปะร้ดเป็นสลับกัน
ว พ่อครับผมหนูอยากออกมาเล่นแล้วครับพ่ออย่าเพิ่งออกเลยนะหมูอ้วน
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้
คันกอดดาวเนาะคอยดอกมือตรงก็ในปน
บ้านเดาเน่ไอจ่าบอกดัว
จะรับเรือ
ไอ้เกียมได้
เนาะ ในอีโมในบุญดูนไอจ่าอ้อเลยลือไอจ่าอ้อก็อยากมาย้อนได้
ตาย ไอ้เกียมได้
ฮะ
แล้วก็จะทำนี้
อาเจียมนะบนมุกกีผา
นี่ก็บุญเดียวห้าต้องต้องบุญห้าต้อง
ไอ้เกียมได้
มาสโนบุญมาเนี่ยไงจีก็
ครับเตี้ยสร้างลูกอะ
แต่ปาเตียสองนะต่อไปนะมือต้องมือต้อง
เอ็มหุ่มฮะมาก็เต้นมาก็เอเต้นหุ่มฮะอีเนาเน่โมนาเอเต้นหุ่มโด
สองนะก็ แต่บุญเตินอยู่
ส่วนใหญ่ก็สมมติจะแซงกันแน่นะไปส่วนบาทที่เบิร์ดนะก็จอง
เจ้า
นะก็จองนะกลับไปเราชิมกันนะจองก็ยกเลย
แต่กระเจ้า
โมโต้มุย
โบไม่ให้แอนโบ
เอาคันคือไปไม่ให้แอลก็ไม่ให้บ่อยวะคือไปไม่มวยนะแม่น
แอนโบคือควัน
เออ
แต่มันต้องได้
กันละเบียดกิโลจัดมาแล้ว
ห้าคนแม่นเด้สมมติไป
บึ้นก็โทรจีเนาะ
กันหนักแล้วพูดเวลาไปควัน
สมมติไปมือนะมวยต้องนะสมมติ
เดี๋ยวบ่ต้องโบยบ่เนาะก็โทรจินแต่อันนี้ดอกอันนี้เนาะก็จำกล้วยโทรจีซื้อเนาะลายบึนตะสว่างเนาะก็เคย
เออจำ
อืม
จูนจูนเนาะ
ครับของโทจูให้ก็ดิ้ง
เนาะก็เขียนโด
จำคิวออนมันในครบให้ก็ เด้งไอ้แต่ง
รอบในเจอออนขาดเฮ้ยรอบนี้ <laughs> คิวยาวเนาะ
โอ้จำโป
ไอ้บอยไอ้บอยส้มกลอยเนอะ
เออ โลอ่ะอบกอดส้มเลยเฮ้ยไม่เราเนี่ยนะมุกโนนะนี่ฮะ
บกส้ม
ในเนื้อในมือตรง
ดู
พี่ อย่าไหม
โอ้ยกินแล้วลูกอันนี้นะโก้เยอะ
ฮะ เออน้ำเยงซอยเพชรน้ำเยงเป็นไก่น้ำเกี้ยว ก็เฮ้ย
ก็ใจกระดาไปเลยดิ
จ่ายแล้ว
มากเลยเนาะ
จ่ายแล้ว
ใจกระดาแล้วก็ต้องมากเลย้
โอ ยสปอร์ไป
ก็เลย
สปอร์แต่กว่าอยู่เฮ้ย
ไอ้ตะเล็บ ไอ้จุ้ยก็ว่า
เฮ้ยกี่ โตจอนให้เลย
เออไอ้จอนมอนเฮ้ย
มองกี่โตอยู่เลย
เออมันออนยุ่งไหมอย่ามาลุก วันนี้อะไรไหมอะไร
เนี่ย เจ้าคือเราไปอยู่ไหน
อ๋อนี่ก็ลอยอยู่กันแล้ว
ไอ้วันนั้นเราจะไปดูที่
พี่กันยุ่งเรา
แม่เจฮะเนาะ
ฮะ หมอ แกน่ามันเพื่อกูดองเฮ้ยมันเพื่อ10 ล้อ
แล้วมีโอเน่ย่องบ่ยีหรือไปลบพัทยาเลย
ไอ้ อยู่จีประมาณตลาดตี 4 ตี 5ครับอีตอตู้ก็ซอกเปี้ยแล้วก็ลบอยู่เลย
ก็จูเทินอี บืนอันเน่มอไอเนาะบืนหยุดเออเนาะ เออคิวยาวเด้เนาะ
ไปกลับไปกลับครับคิวยาวอันหยุดดูยังมาจำดูอยู่
วันนี้ประชาชนเยอะแม่คุยต่ำใช่ไหมต่ำ
เออปั๊มยงนะปลาแน่นอนดีไลฟ์สดโบเออ
แต่พอแต่เจียงกว่า
มองลงก็ไม่แม่แต่แล้ว
โบนัสอันนี้
แต่แล้ว
นี่พวกนี้กันนะ
ของเจ้า
ป้าละป้า
เออพี่ไป
ปิดท้ายยกปิดท้ายยก
นี่เออหมูอ้วนหมูอ้วนขอบพระคุณแม่แม่ก่อนครับหมูอ้วน ขอบพระคุณแม่แม่อาที่แวะป้อนผลไม้แม่โมครับผมได้คะแนนจ่ายค่าต้นสับปะรดนะคะ คุณแม่แม่จ๋า
ว่าดีเลย
ดูอีไฟเพชรนะไม่กี่
อย่ายกแล้วก็พี่เฮ้ยไป ราคาสีเขียวอยู่ คนราคาสีฟ้าสีเขียวเฮ้ยสีเขียว
อ่ะหมูอ้วน หมูอ้วนหนีเสียงรถนะคะหมูอ้วนหนีเสียงรถนะคะ โอ้ยหมูอ้วนเอ้ยตาหมูอ้วน
ฟ้าต้องขึ้น
เออหมูหายไปได้จีเรือเบื่อ เอ็นไอจีก็ยิงขอบคุณนะบนกองละนัดเนอะเว้ย บะเลอเอิมวะ น่าจะจื้อนะ ไอ้ขอบคุณนึกไปที่แวะป้อนผลไม้ไป
คุณแม่ทุกๆ ท่านนะครับ ที่มาป้อนผลไม้หวานๆ ให้น้องนะครับ มาช่วยสมทบทุนนะครับ ค่าต้นสับปะรดนะครับ ให้น้องแตงโมกับอาละน้อยนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะนะคะ ครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณนะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ แวะมาป้อนผลไม้หวานๆ ให้แม่แตงโมในทุกๆ วันนะคะ ไอ้นะคะ คะแนนนะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะมาอุดหนุนผลไม้นะคะ พ่อควาญแม่ควาญก็เก็บสะสมนะคะ เพื่อเอาไว้ซื้อสิ่งนี้เลยนะคะ ซื้อต้นสับปะรดด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อหญ้าให้แม่แตงโมด้วยนะคะ ก็ครอบครัวพ่อควาญแม่ควาญนะคะ น้องแตงโมก็ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ คุณแม่จ๋า สำหรับคะแนนนะคะ สำหรับคะแนนที่แวะมาป้อนผลไม้ให้แม่แตงโมนะคะ วันนี้แม่แตงโมของเราก็มีต้นสับปะรดกินแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า ก็อยู่ที่ 1 ตงนะคะ 1 ต้น ตงก็อยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า แม่โมจ๋า ขอบพระคุณคุณแม่ก่อนค่ะ แม่โมขอบพระคุณค่ะ ไอ้นะก็ 1 ตงนะคะ คุณแม่จ๋า 1 ตงก็อยู่ที่ 3,000 คะแนนนะคะ แม่พาก็ถือว่า 1 ตงก็เยอะนะคะ คุณแม่จ๋า 1 ตงก็เยอะนะคะ นี่นะ 1 ตงนะคะ ก็เยอะนะคะ ก็เยอะมากๆ นะคะ แม่ๆ จ๋า นะคะ ก็แม่พาก็ขอนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ